สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนเข้าไปเที่ยวในเมืองกันนะคะ ก็ เป็นวันหยุดนะคะ แล้วก็พอดีนัดกับเพื่อนไว้ว่าจะไปเดินเล่นในเมืองเนาะวันนี้อากาศไม่หนาวมากนะคะ ก็ประมาณ 8 องศา 8.9 8.5 องศา 8 องศาครึ่ง ก็พอดีโชว์จะต้องไปดูของในเมืองด้วยเนาะ ก็พาทุกคนไปเดินเล่นด้วย ซึ่งวันนี้เราจะไม่ขับรถไปนะคะ คือเราจะ นั่งรถบัสหรือว่ารถเมล์ไปเพราะว่าจริงๆ ค่าจอดรถที่เนี่ยมันต้องเสียค่าจอดรถเนาะก็แพงพอสมควร แล้วก็เข้าขับรถเข้าเมืองก็ต้องเสียค่าทางด่วนนู่นนี่นั่นก็เลย วันนี้ไม่ได้รีบอะไรมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้กะว่าจะต้องแบกของอะไรมากมายก็เลย กะว่านั่งรถบัสไปดีกว่านะคะ สนุกสนุกแล้วก็พาทุกคนไปด้วยว่าขึ้นรถบัสเข้าทาวน์นั้นทำยังไง ถึงห้างแล้วค่ะทุกคนนะคะ สรุปแล้วเราก็มาถึงห้างโดยสวัสดิภาพ ซึ่งมีเรื่องเล่าอีกแล้ว ลืมอะไรรู้ปะ ลืมเอาของที่จะไปคืนลงมาจากรถ
อยู่นี่ไง ไปอะไรไป
คือลืมสองรอบ
อยู่ที่บ้านแล้วก็ในรถ
เฮ้ยแก่แล้วขี้ลืม โรคอัลไซเมอร์รับประทานแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
วันนี้ plan ของเราที่บอกกันเมื่อเช้าบอกว่าเราจะนั่งรถบัสกันใช่ไหมคะว่าเราจะนั่งรถบัสเข้าคริสเตียนซัน ก็ไปถึงป้ายรถเมล์แล้ว แล้วก็รอรถเมล์แล้ว รถเมล์กำลังมาด้วยนะคะ แต่นึกได้ว่าลืมเอาของที่จะเอามาคืนนะ คือโชว์สั่งเสื้อผ้าทางออนไลน์ไปแล้วก็ <laughs> ไม่ชอบนะ แล้วก็เลยแบบจะเอาของมาคืนนะคะ แต่ว่าของอ่ะลืมไว้ที่บ้านนะคะ ก็เลยต้อง ขับรถกลับไปเอาที่บ้านอีกนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่า เวลามันก็แบบหมดไปเยอะแล้วก็เลย <laughs> สรุปแล้วก็ไม่ได้นั่งรถบัสมาที่ทาวน์นะคะ ก็ขับรถมาที่ทาวน์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ลืมของไว้ในรถอีกแล้ว ซึ่ง <laughs> มาเดินห้างเนี่ย ดีนะยังไม่ได้เดินออกจากห้างเนาะมาถึงเนี่ยประมาณ 20 กว่านาทีได้ละ แล้วก็เพิ่งนึกได้ตอนนี้แหละว่าลืมของไว้ในรถ <laughs> เดี๋ยวต้องกลับเข้าไปเอานะนี่ไงได้ของมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าที่โชว์สั่งออนไลน์มาจากร้านลินเด็กเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงJanuary sale นะ ก็คือหลังปีใหม่ก็จะเริ่มเซลล์กันนะคะ ก็เลยลองสั่งมานะคะ เห็นมันราคาไม่แพงดี แต่เอามาลองใส่แล้วแบบไม่ชอบ <laughs> ก็เลยจะเอาไปคืนนะคะ อันนี้เป็นถนนคนเดินนะคะ ในเมืองคริสเตียนซันก็จะมีย่านแบบ ช้อปปิ้งก็คือแค่นี้แหละค่ะ ก็คือไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย ห้างก็ อันนี้เป็นห้างอีกห้างหนึ่งที่เรียกว่าห้างSlottet นะคะ ก็คือเป็นห้าง ขนาดเล็กนะคะ ส่วนห้างอีกห้างหนึ่งก็ชื่อซันดันเนี่ยจะอยู่ฝั่งนู้น นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะคะ เพราะว่าร้านลินเด็กซ์จะอยู่ระหว่างทางเดินนี่แหละ ร้านนี้นะคะ ร้านแซบนะคะ ก็คือเป็นร้านที่ขายกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ จะมีของยี่ห้ออะไรมั่ง Burberry นะคะ
ขนมปี
มี Jacob มีอันนี้ก็ยังเซลล์อยู่เนาะ มี Boss
เดี๋ยวไปดูเยอะ
อะไรอย่างเงี้ย
เสื้อแจ็คเก็ตเบอร์เบอรี่
ร้านนี้จะมีแจ็คเก็ตของ Burberry ขายนะคะ นี่อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่เขามีขายเนาะ ชว่ามันก็แบบโอเคแหละ ไม่ได้แบบถ้าเปรียบเทียบกับปารีส <laughs> ก็คงจะแบบเป็นเหลนอะนะ
400
นี่ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน Only นะคะ ก็เอาแจ็คเก็ตมาลดราคานะคะ ก็ถ้าเห็นเป็นป้ายสีแดงๆแบบนี้ก็แน่นอนว่าเซลล์นะคะชอบสีชมพูตัวนั้นนะ แต่ว่า
อันนี้ไม่สวย
มันก็แบบมันก็อินช่วงนี้อะแล้วเดี๋ยวมันก็เอา
อ๋อเหรอ
คือมันใช้ได้ไม่ตลอดเวลา
แต่ว่าอันนี้สวย เพราะว่ามีหมวก
<laughs> เวลาเราซื้อเสื้อผ้าเราชอบซื้ออะไรที่มันแบบว่าใส่ได้ตลอด เวลาอะไรเงี้ยไม่อินแล้วก็ไม่เอาอะไรเงี้ยแบบ basic basic นะคะ อันนี้คอลเลกชันใหม่ก็จะอยู่ในร้าน ส่วนร้านลินเหล็กของเราอยู่ตรงนู้น เมื่อกี้บอกจะเข้านะบอกว่าไม่เข้าแล้ว เพราะว่าข้างในมันไม่ลดราคานะคะ
ไม่รู้ละ
เพราะว่า
ไม่มีป้ายสีแดง
ไอ้ที่เรามาเดินเนี่ยเราจะมาหาแบบว่าของลดราคาอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เขาไม่รู้เรามาวันธรรมดาก็ได้
คนเราเจอเสื้อแหละนะคะ สีเทานะคะ เป็นเสื้อ คล้ายๆเสื้อเป็น ตรงข้างล่างมันจะบานๆเห็นปะแล้วก็ใส่กับเลกกิ้งอะไรอย่างงี้นะ ราคาเต็ม 299 เหลือ 149 โครน ก็ไม่ bad นะ เราคืนของที่ร้านลินเด็กเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะมาทานอาหารกลางวันกันเนาะซึ่งร้านที่เราจะทานก็คือเป็นร้านโลตุสนะคะ ก็คือเป็นร้านอาหารเอเชียนี่แหละ ทุกๆวันเสาร์เขาจะมีทำก๋วยเตี๋ยวเนาะ นี่ <laughs> นางอยู่นี่นี่เองนี่ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ที่เขาทำชามใหญ่มาก นะคะ ก็คือ ทุกๆวันเสาร์นะคะเขาจะมีทำ ก๋วยเตี๋ยวเมนูพิเศษนะคะ คือถ้าเป็นเมนูปกติธรรมดาก็คือจะอยู่ที่หน้าจอนั้นส่วนมากก็จะเป็นข้าวเป็นอะไรประมาณนี้แหละ คล้ายๆกับ ไม่เชิงอาหารไทยเนาะก็คล้ายกับพวกผัดผักผัดอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านของคนเวียดนามนะคะ
ได้ละจ้า
ใหญ่มาก โอ้โห จะกินหมดไหมคะคุณ
ต้องกินให้หมด
ต้องกินให้หมดนะคะ
ไม่หมดไม่ได้ต้องหมด
<gasps> เพราะว่า เพราะว่าเราอยากจะกินมานานแล้ว
ตอนนี้อร่อยสุด
<laughs> นะคะ เป็นเมนูพิเศษที่แบบเฉพาะจริงๆ ถ้าไม่มาวันเสาร์ก็จะไม่ได้กินนะคะ
อันนี้มีบางครั้งไอ้นะไอ้เผ็ดเนี่ย
แบบเผ็ดนี่มีบางครั้งเหรอ วันนี้อุ้ยดูกระดูก
ไม่ได้มีตลอด
เห็นกระดูกหมูปะทุกคน
วันนี้มีก็เลยดีใจมาก
ดีอ๋อเหรอ วันนี้มีแบบ แต่ก่อนไม่มีอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มี
วะแสดงว่าวันนี้เราโชคดีใช่ไหม
เออใช่
โอ้ย
ฉันก็ถามว่า มีไหมวันนี้มีเขาบอกเอาเลยสองที่
<laughs> เอาเลยสองที่ ยืมตะเกียบหน่อย
เอาเออ
จะเขี่ยไอ้นี่ให้ดู จะเขี่ยกระดูกหมูให้ทุกคนดู
อันนี้กระดูกเหรอไม่ใช่กระดูกหมูอันนี้เนื้อ
นี่เห็นไหมเห็นไหม
เออไม่ใช่หมูเป็นอันนั้นอ่ะ
เนี่ยมันเป็น หมูไหมเนื้อเหรอ โอ้ ทุกคนไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วค่ะ มา มามัม กินอิ่มแล้วค่ะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวจะนั่งพักสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็จะไปทำอะไรต่อ จะเข้าไปที่ร้านหยาเนียนะคะ เพื่อไปดูเครื่องทำวัฟเฟิลเพราะว่าเครื่องทำวัฟเฟิลที่บ้านเก่าแล้วนะคะ ก็เลยจะต้องซื้อใหม่ แล้วก็จะไปหาขนมทานกัน
ดูไอ้ชัวกินของนะเสียของ
กิ นของไม่คุ้มวะ
เออ
ไม่ใช่ เนื้อน่ะไม่มีแล้วเหลือแต่ซุป
ไม่
แล้วก็เส้นนิดนึงนะ เพราะว่ามันเยอะมากไงกระเพาะเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ
ดูของฉันเนี่ย
ดูของนางนางกินเกลี้ยงเลยอะ
ฉันชนะ
<laughs> มีแข่งกันกินด้วย เออนะ ก็เดี๋ยวจะไปดูเครื่องทำวัฟเฟิล แล้วก็จะไปดูเครื่องครัวอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วไปอะไรไปไหนต่อ ไปห้างซันดันนะคะ ไปห้างซันดันเพราะว่าเราอยากไปดู bronzer ของอิซาโดล่านะ เพราะว่าคราวที่แล้วที่เข้าเมืองมาไปเห็น bronzer ของอิซาโดล่าเขาจัดเซตเป็นแบบเซตช่วงปีใหม่เนาะอันเล็กๆเงี้ย ตอนนั้นน่ะ มันไม่ลดราคา ตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามันเป็นช่วงแบบ January sale เนี่ย ก็เลย จะแวะเข้าไปดูหน่อยเผื่อมันเซลล์นะคะ เพราะว่าอยากลองมาก คือไม่อยากซื้อไซส์เต็มเพราะว่ากลัวว่าถ้าซื้อไซส์ใหญ่มาแล้วใช้ไม่ดีแล้วมันจะแบบเสียดายอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วเห็นเขามีไซส์เล็กก็เลยจะอยากได้อันนั้นนะ เมื่อกี้เสื้อสีเทาเราก็ไม่ได้ซื้อแหละ เพราะว่า
จะโชว์
นางปวดห้องน้ำนางอยากเข้าห้องน้ำนางก็เลยแบบว่ารีบออกจากร้านก็เลยว่า สรุปแล้วก็ไม่ได้ซื้อก็ดีนะไม่ได้เสียตังค์ดีนะคะ อะไรคะ
ไม่เคยคิดแต่
ขี้แตก
โอ้ไอ้บ้าไปทำไมวะ
ปวดห้องน้ำไม่ใช่ขี้แตก <laughs> ปวดห้องน้ำนะคะ ก็คือแบบกำลังเดินเดินอยู่ในเลนเด็กนะ
ฮะ
ก็บอก
ไม่ไหวแล้วคุณ
มาสะกิดบอกเธอเธอฉันเธอไปก่อนหน้าเลยเอาไปไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ยไปสั่งอาหารรอ
นะ
ตอนนี้แอบเข้ามาอยู่ในร้านกระเป๋านิดนึงนะคะ ก็คือเซลล์เยอะมากเลย แต่ว่า ก็แบบอะไรต่างๆ ก็ไม่ใช่แบบที่เราชื่นชอบสักเท่าไหร่นัก แต่ก็เข้ามาแวะดูเนาะ ลด 50% ลด 3 10% อะไรอย่างเงี้ย ช่วง January จะเซลล์เยอะมากนะคะ นี่เมื่อกี้เข้าไปที่ร้าน ขายเครื่องครัวก็ได้ที่ทำเค้กมาแล้วนะคะ เพราะว่าปีนี้กะว่าจะหัดทำเค้ก <laughs> ร้านถัดไปค่ะ ก็คือร้านมุนกี้หรือเปล่า เรียกชื่อไม่เคยถูกนะคะ ก็เป็นเสื้อผ้าออกแนววัยรุ่นวัยรุ่นนิดหนึ่งนะคะ ก็คุณนายเขาอยากแวะดูเนาะ นี่ก็จะ เอา <laughs> แนวก็จะแบบว่าไม่ใช่แนวเราสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเงี้ย ออกมาแล้วค่ะทุกคนก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ นี่จะบอกว่าตอนนี้พระอาทิตย์กำลัง ตกดินนะคะ ก็ไฟ ในทาวน์อันนี้จะเป็นโบสถ์ประจำเมืองนะคะ ก็อันนี้จะเป็นในทาวน์นี้เขาก็ในช่วงวันคริสต์มาสที่ผ่านมาเขาก็มีการประดับตกแต่งไฟเนาะ ก็ยังไม่เก็บไปนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ารอมืดกว่านี้จะสวยมาก ก็คือเขาประดับไฟคริสต์มาสนู่นนี่นั่น นะคะ อันนี้ก็เป็น ถนนคนเดินของเมืองคริสเตียนซานนะคะ เห็นไหมไฟ ตอนนี้เดินเข้ามาในตึกอีกตึกหนึ่งนะคะ เป็นตึกใหม่ที่เขาเพิ่งทำนะคะ แล้วก็มีซาร่าอยู่ข้างหลังเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะลงไปหากาแฟทานกันก่อน เพราะว่าหิวกาแฟมาก นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมา ขึ้นมาเยี่ยมชมซาร่ากันว่าเขามีเซลล์อะไรกันนะคะ <laughs> ไปหาน้ำตาลเข้าเลือดทุกคนไม่รู้ทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ห้างซันดันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราอะมองตรงไปเราเห็นพระอาทิตย์กำลังตกใช่ปะแล้วท้องฟ้ามันจะเป็นสีชมพูสีส้มสวยมากเลย แต่ไม่รู้ว่าอยู่ในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่านะคะ สวยตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นเนาะพระอาทิตย์ก็จะตกเร็วนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ห้างซันดันกันคนตอนนี้เราอยู่ในห้างซันดันแล้วนะคะ ก็เป็นห้างในเมืองคริสเตียนซานนะ ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะคะ ก็มีร้านค้าเป็นพวกร้านขายเสื้อผ้าอย่างร้านอันนี้ชื่อร้าน Cubus นะคะ แล้วก็จะมี H&M นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอะไรที่เขาเมื่อก่อนมันจะเป็นร้านขายเสื้อผ้าเด็ก แล้วก็จะมี เป็นแบรนด์ของทางนอร์เวย์อะไรประมาณนี้กีน่าทีวีคอร์ดอยู่ตรงนู้น นะคะ ก็ ไฟคริสต์มาสยังคงอยู่นะคะ เขายังไม่ได้ตัดออกไปไหนเนาะ ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ destination สุดท้ายของวันนี้ก็คือจะ ไปร้านเอเชียนะคะ ไปซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ไปซื้อวุ้นเส้นนะคะ ก็ซื้อติดบ้านไว้เนาะเผื่อวันไหนอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็จะได้ทำกินได้นะคะ เมื่อกี้เดินไปที่ร้าน H&M แล้วก็ ที่นี่มันจะมี H&M 2ที่เนาะ ในห้างซันดันแล้วก็ในห้างสล็อตเต็ดนะคะ ในซันดันเนี่ยไปเดินไปดูแล้วไม่มี bronzer ที่เราอยากได้ แต่ว่าเราอ่ะจะไปแวะที่สล็อตเต็ดเพราะว่า เราจอดรถไว้ที่นั่น ก็เลยเดี๋ยวจะแวะไปดูก่อนกลับบ้านนะคะเผื่อมันมีเนาะ นั่นแหละ ตอนนี้อากาศก็เริ่มมืดลงแล้วนะคะ ก็จะเริ่มเห็นไฟชัดขึ้นแล้วเนาะก็นี่ไงเป็นไฟคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ที่เขาได้จัดตกแต่งเอาไว้นะคะ โชคดีเนาะเขายังไม่เก็บไปนะ ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะ นี่เข้า H&M ได้สิ่งนี้มานะคะ เป็นแปรงปัด bronzer นะคะ จริงๆอิซาโดล่าเมื่อกี้มีแหละ แต่มันไม่ลดราคา มันอยู่ที่169นะ ก็เลยไม่ซื้อ <laughs> กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เอา <laughs> เอาไม่มีมือแต่ละคน <laughs> ไม่มีมือค่ะ นี่ตอนที่เรามานี่รถเต็มอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ไม่มีรถแล้ว ไปค่ะ กลับบ้านค่ะ